มี เอฟ ซี โทรเข้ามาปรึกษานะคะว่าเขาได้ซื้อรถต่อมาจากบุคคลที่มีอาชีพในด้านการซื้อขายรถ แต่ไม่ใช่เต็นท์รถมือสอง มีประกันติดรถที่แถมมาให้เป็นประกันประเภทสองบวก แบบนี้เขาจะใช้ประกันประเภทสองบวกนี้ต่อไปเรื่อยๆได้ไหม จะเป็นอันตรายอะไรกับเราหรือเปล่า ปุ๊กกัลยาเลยแนะนำ เอฟ ซี ท่านนี้ไปว่าเงื่อนไขในกรมธรรม์ระบุเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าใครขายรถต่อให้กับผู้ที่มีอาชีพในด้านการซื้อขายรถ กรมธรรม์ที่เหลืออยู่จะยุติความคุ้มครองในทันทีในวันที่เราได้ขายรถให้กับผู้ที่มีอาชีพซื้อขายรถไปแล้ว แบบนี้พี่ไปซื้อต่อมา แล้วกรมธรรม์ยังคงมีอายุอยู่ก็ตาม แต่เงื่อนไขของกรมธรรม์นั้นสิ้นสุดลงแล้ว ถ้าหากว่ารถนั้นนำไปเกิดเหตุ แล้วบริษัทประกันสืบทราบมา ความคุ้มครองทั้งหมดนั้นเป็นโมฆะนะคะ ไม่ให้ความคุ้มครอง ที่นำกรมธรรม์เดิมมาใช้ ถ้าหากเกิดเหตุขึ้นมา แล้วเราเป็นฝ่ายผิดด้วยแล้ว พี่รับไหวไหมคะ ถ้าหากจะต้องชดใช้ให้กับทางคู่กรณีทั้งหมด แถมรถเราก็ไม่ได้รับการคุ้มครองด้วย ปุ๊กก็เลยแนะนำไปว่าอย่าเสียดายกรมธรรม์เดิมที่ไม่มีมูลค่าอะไร เพราะถ้าหากเกิดเหตุขึ้นมา ความเสียหายมีมากกว่ากรมธรรม์เดิมที่พี่ถืออยู่นะคะ หลังจากนั้นเขาก็เลยได้ตัดสินใจทำประกันประเภทสามบวกเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งฉบับ เพื่อที่จะได้คุ้มครองรถเขาด้วย และก็คุ้มครองให้กับคู่กรณีถ้าหากว่าเขาเป็นฝ่ายผิด เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆนะคะ อย่าเสี่ยงเพราะว่าการทำประกันนั้นถ้าหากเข้าเงื่อนไขความคุ้มครอง หรือไม่ผิดข้อยกเว้นแบบนี้ทางบริษัทประกันคุ้มครองให้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำผิดเงื่อนไขข้อยกเว้น แบบนี้บริษัทประกันปฏิเสธความคุ้มครองได้นะคะ เวลาซื้อประกันจะมีคู่มือแถมไปให้ ให้เราเปิดอ่านบ้างนะคะ จะได้ความรู้เพิ่มเติม และเราจะได้ไม่ทำผิดเงื่อนไขข้อยกเว้นต่างๆเหล่านั้น ประกันรถต้องให้มืออาชีพเป็นคนดูแล เพราะถ้าหากเกิดเหตุขึ้นมาคุณจะได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องนะคะ ประกันรถต้องซื้อก่อนใช้ เพราะถ้าหากเกิดเหตุขึ้นมาแล้วจะใช้ซื้อไม่ทันแล้วนะคะ อยากได้ความคุ้มครองที่คุ้มค่าให้ทักหาปุ๊กกัลยา ทีมอาจารย์แดงค่ะ